สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Channel ไปเลยเดอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดอะไรสักอย่างนะครับผมเอาง่ายๆกูชื่อช่องไปเดอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะกูเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แต่กูจะเรียกชื่อช่องเก่ามึงจะทำไมอะฮะไอสัตว์มึงรู้ไหมทำไมถึงผมไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปเลย เพราะมันเป็นอย่างนี้เว้ยดูมึงดู นี่คือกูกด spacebar เพื่อเริ่มแล้ว มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม กูตัดต่อคลิปโคตรช้าเลย มึง เดี๋ยวอะไรคนจะถามนะครับว่าทำไมผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้ตัดต่อคลิปไม่ค่อยมีคลิปลง ก็เพราะอย่างนี้ไง นี่ คอมผมช้า โน้ตบุ๊กผมช้า โน้ตบุ๊กจอกูเสียด้วยเนี่ยไอชิบหาย เนี่ยมึงเห็นไหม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 ไอสัตว์กูต่อยแม่งเลย มึงเห็นไหมเนี่ย คือโน้ตบุ๊กมันจอเสียเว้ย แล้วกูมาตัดต่อคลิป แล้วโน้ตบุ๊กกูโคตรช้าเลย มึงรู้ไหมโน้ตบุ๊กกูแรมเท่าไหร่ เดี๋ยวกูเปิดให้ดู แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงดูกู นี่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 เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู นี่นี่มึงดูขนาดกูเข้า property ยังช้าอ่ะ กูให้มึงคิดเอาง่ายๆอ่ะ อ่ะ กูให้มึงคิดเอาง่ายๆ นี่ขนาดกูจะตัดคลิปแล้วกูจะลงพรุ่งนี้เช้า <sighs> กูยังถอดใจอ่ะ อืมทำไมหรอ อ่ะ มึงดูเนี่ย อ่ะ การเข้า ช้าขนาดไหน อ่ะ มึงดู โน้ตบุ๊กกับ ซี พี ยู Pentium อืม ซี พี ยู Pentium แรมกูเท่าไหร่ แรมกูสามมึงดู มึงดู แรมกูสาม ซึ่ง โทรศัพท์กูยังแรงกว่าอีก <laughs> โอเค นะ มึง มึงอย่าเรียกร้องกันนะว่าทำไมกูไม่ปล่อยคลิป โน้ตบุ๊กกูช้า มึงรอกันหน่อย เข้าใจไหม กูร้อน กูร้อน มึงเข้าใจไหมกูร้อน กูร้อน เดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยสัตว์ ไปละ